บเทียงบเทียงบเทียงอยู่อาสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีราวะอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะมากินข้าวน้ำกันเมน,นี้ดาดสิ้นเนพ่อแม่พี่น้องสินดาดอันนี้กินแก้วบีในผักกาศเนพ่อแม่พี่น้องปีใหม่ปีเหมือนมาแล้วอยู่ดีแม่งน้ำกันเด้อราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลซึ่งสักสิ้ในสกุลใ,ในโลกจงปักปัก,ปกจงปกปักขักษาพวกท่านเด้อ ให้ยูกำลังการไปนานๆพอแม่พี่น้องมามามากินข้าวน้ำแข็งกินข้าวแรงด้วยพอแม่พี่น้องเดือนสิบสองวันที่สามสิบเนาะสวัสดีสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำแข็งพี่น้องเลยประหลาดฉีนมันนี่เออคือวันกันบางผวสิสิบสองวันที่สามสิบปีสองพันสี่สามเด้อพอแม่พี่น้องมาแก้วพลี่เออแก้วบี กินยังขาดกูได้เลยตัวนี้เได้กวนมักสิกินแต่สิปีใหม่มาแล้วพี่น้องเป็นจังไงอยู่ดีเมีงอยู่บ่พี่น้องเลยน้องทุกคนอยู่ดีเมียมุจกุลทุกคนอยู่บ่อดีพออยากปันได้ได้เป็นเนื้อหนาวหอนอยู่เออซีหนาวหนาวซีหอนหอนเด้กพี่น้อง อากาศทั้งนอกบมื่าเมวคคือยู่จะพ้นชิโกจะฉันโสิโดกบมหเนะสิโดกสปีใหม่นกระปุเนาะชมคืนเนาะจะคือกสัปีใหม่ในกระปุกกเบิ่งพี่น้ะงก็มาโลกสะดทยเบ่ร์น้อพี่น้องด้กสิเอาขัดรถชิโรกหน่อยดูง่ายกินฟักสลัดโอเคสลัดกินจะกว่าดเสพเไกินสลัดเด้อ กินฉลัดฉลัดฉลัดมากินฉลัดกินพี่น้องพักนึงพอถอดใบขี้โหดกิ่กักก้บเนี่ยเอาะว่ามันแจบ<ม>กินตัวเตีเ้ยวเอาตัวเตี้ยวมาหอ่อป <Yeah. S 2> ่ะปุ๊บทุกกอง ทานเท็กโกพ่อกินตัวนัเ็แซกพี่กันตัวสีอุ่นนองมืออุ่นไหมเสะทองอยางด้อตกินตเตี้ยกันนะพี่น้องตัวเตีย้ยตัวเตีย้ย ก็ต้มยจะเด็ยในั้นมาใส่ั้นัเอาลงมาลงมาให้กต้มกินนะเอจากต้มขี้ดิ่บ่วันนี้ก็กินวันนีก้กินน้อยนึ่งกินตัวเตีย้ยนเก็บตัวเตี้ยกินออกตีงหรอ ก็แรงกินตรงนักอีกปอดขาเอ้า <c oughs> คือประแด็อะไรกินแม่กินแม่อาหารเม็กิกโกโอ้ตเตี้ยลปลป่คนไล่คนรนาะแจักละทีก็โอ,อ้ตัวทีเดียวเป็นวะ

กินลายกะตุย้ยไดตัวเตี้ยเนี่ยโอ้ยปีีปีงวกินเธอเรือ <c oughs> ตัวอีชังเนาะเดยกินแป,ป้งเปีนะพุ่นใครเบ่งนู่งหาพ่อเลยที่นั้งจะจังเลยทีทีหนึ่งบ่ ร้นนเข้าบ่อยแซ่บไหวไหวกบตุกพี่นออะกินเตียพี่เายาออกด้เลยเอากินเียเด็กเขาเม็กซิโกโอ้ยคือหอนแต่ละนหอน <c oughs> ข,ออนนขอ, Mexico, อนเดไม่ได้ข้าวแม็กซิโกครับเป็นไอตัวตรวจอบเจม่์ูเวกินกับอัน,นได้เมื่อยามเพราแม่พี่น้องซื้อมาตอนให้เขากินรองเบิกอ๋นนอเมื่อก็ได้แต่ซื้อเขาบอกเมื่ออาหารคือยังไงวะเนาะแม่นนะเนาะเอาใส่กระเป๋าก็ได้เหมือน มีเอลู่ยนนามเำมันเลยอ,ยยมอืมนั้นก็เป็นหนึ่งนกก็ใส่ว้มืนมอืมนอนกอนน้ำแกัแล้วไงคือ กินข้าวแล้วกินกินยาน่ากินข้าวตวเตียนเกันเด้อพ่อแม่เพื่อน้องข้าวเม็กซิกันกินอาหารเม็กนี่กินอาหารเม็ก จะจำ <c ười> นำนจำนำเนี่ตอนม่อ่ตอนหนึ่งจำจำเจเพียนจำเจบีองเบิ ม่พอกันบ่เจ็บอยู่พี่เนาะเจ็บไมื้อมาป้าให้ตดนคุณจะไม่โกเวเขาก็ขาดไม่โกเว่ก็ได้ ต้องกุบเซมิโกเว่ยินบุบเซมิโกเว่ยกินบมได้เขาบ้านเขาเขจีใช้เตาเขาทำเขาคางใช้เตาก็ได้เตาันเตาทานนครับมันหวานในปรเมทเป็นองเขาเม็กซิโกหวานหน่อยมันเป็นแะเแป้งมุกซลี แกแล้วแรงไงเด้ดนี่กอเอะไรกินแลอืแมแซนด์ะแปะ,ะคือไวนเน้อ,นอเนาะไ้คือไวนเอเนาะคือ็ไว้คเนบแฉะไบบพี่้อง Do lai bữa ăn tuyết lần luôn đến được một tìm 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 แต่ละประเทศเนี่ยอาหารการกินบุคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอุอ่นมเมื่อไรเบบเฮาบุคคลกินเขาเกินนะ่นแหละเขาคือกันเนาะอาหารเฮาก็ทีนี้เนาะ,ะนเขาให้เขากินอันนั่นตัวมันเป็นน้ำม,มันนะ มันยังเขาห้องตะบองเพชรวอะมันเปรย์สัมผัสมือมันเป็น,ปน,ปนหนามนะพ่อแม่พี่น้องมันสีส้มๆได้ขําวมาแกงเสกไก่โบขวดสกไก่ต้นตะบองเพชรเออต้นตะบองเพชรนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอั้นไงละแนวเขาบอกเคยกินเขาไปก,กินอยู่บ้านน้อก,ก็มีขข้ามาขายขายเนะาะขายอาหารข้าวเหนียหัรเนี่ย เขากะเอาน้ำมันออกแล้วก็ขูดๆๆอันเดียมันออกแล้วเขก็มาขวบช่อยๆมาขวบเสะพ่เขาก็บริจาคมาแกงแล้วเพิ่งเขาบมันสมสมเอาไ่ได้กินแต่เขาคิดว่ามันบอร์จัคสิกินนั่นน่ะเขาจะไปกินกับหยอดอันนั้นหยอดเนี่ยงหยากคิวๆมากยากคิวๆแบบมันเกิดตามข้วยเนาะแดดหนี่นะอันนี้นมันจะคือก๊อกบนต้นดินเนี่ยพอแม่ไปร้องใบรมันกับ แต่มันคิวได้น้อพอแบบนอนอิ่มพอแม่์เป็นน่องมาพานอืมกินหลายแต่ละน่อยเดี๋ยวไปกับครับตุ๊กพอเมย์พอเมย์เบ็ดก็เอาอีกบัวชุปไปบัวก่อนล่ะ Tính phát <laughs> <laughs> Nhanh đã rồi, đắn đây Nào, thầy đọc ơi Phùng xếp nuôi xì tốt chứ Nếu xì nào nào <laughs> จกงเจียวบีอร่อยไหมอร่อยแล้วกินสิเนาะพี่น้องเนาะอ, <g ül> อร่อยอร่อยกูชจะได้กินสิพี่น้องพอเป็นข้ามเป็นข้ามเฮ้ยสวัสดี

โอเคพี่น้องดีมีแห้งไม่จุกขู่จุกคนนะพี่น้องเด้อดิเดิมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อสบายดีปีใหม่คุณบอสดีมีแห้งนะสุกันมาในดำมาด้วยนะพี่น้องเด้อมีผู้หญิงยานย่างกับจิ่มไปในปีเก่าปีใหม่เมาแล้วมีแต่ความสุกคนจะเล่นนะพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งไม่จุกขู่จุกคนเบิรด MG ทุกคนสวัสดี